สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้พี่เค เค พาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดลานเชิงทะเลนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ทำงานของพี่เค เคนะคะเพื่อนๆวันนี้มาพาเพื่อนๆมารับประทานนะคะ Chicken Kabab นะคะ เป็นไก่ Kabab นะคะ เป็นอาหารมุสลิมนะคะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะบางเขากำลังนะคะทำอยู่นะคะคนขายนะคะ เอ่อก็นะคะมีแป้งนะคะ แป้งเขาก็จะนำนะคะ มาวางไว้บนเตาใช่ไหมเตาร้อนๆอ่ะนะอันนี้มันเป็นเตาอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาสไลด์ไก่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเขาคงไม่ให้เราเยอะเราหน้าไก่นะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆดูสินะ การทำไก่ใช้เวลาหมักนะคะ ข้ามคืนเขาก็จะมีนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ของชาวพี่น้องชาวมุสลิมก็อาจจะมีนะคะเอ่อยี่หร่านะคะ ผสมนะคะ ลงไปด้วยนะคะ เพื่อนๆนอกจากจะมีไก่แล้วเขาจะนะคะนำนะคะ ผักนะคะพวกสลัด ผักสลัดก็จะมีแครอทนะคะผักกาดหอมหอมใหญ่นะคะมะเขือเทศนะคะ แล้วเขาก็จะใส่ ซอสนะคะ ซอสไม่ต้องเยอะมากนะของพี่บอกบอกพออันนั้นก็เป็นซอสมะเขือเทศซอสพริกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปทางด้านนี้แป๊บนึงบังนะคะเพื่อนๆคะนอกจากนะคะ
ได้ครับ
จะมีไก่แล้วก็มีผักสลัดเช่น แครอทนะคะกะหล่ำปลีสีม่วงสีเขียวนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ผักกาดหอมนะคะมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่นะคะ เพื่อนๆเอ่อนี่คือแป้งนะคะ แป้ง Kabab นะคะ เป็นอาหารของ มาจากประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียนะ
มาจากตุรกีครับ
มาจาก
ตะวันออกกลาง
ตะวันออกกลางใช่ไหม
ใช่ตุรกีครับ ตุรกี
ตุรกีอ๋อมาจากตุรกีนะ
ครับผมใช่ อันนี้เป็นของตุรกีครับ
ตุรกีนะคะเพื่อนๆเป็นอาหารประเทศตุรกีนะคะขอประทานโทษไม่ใช่มาเลเซียอินโดนีเซีย
เป็นสูตรของตุรกีครับผม
เป็นตุรกีนะคะอร่อยอร่อยโหนี่เจ้านี้น่าจะอร่อยที่สุดในภูเก็ตเลยเพราะว่าไปกินมาหลายเจ้าแล้ววันนั้นโดนน้ำเอ่อสลัดเขาไงนะคะ
อ๋อ
ก็อย่าให้ไหม้แล้วกันนะเพื่อนๆเตาร้อนมากๆเลยนะคะร้อนจีเลยนะคะเพื่อนๆนี่คือแป้งนะคะเพื่อนๆอาหารเป็นอาหารของตะวันออกกลางนะคะ
ใช่
ของประเทศตุรกีนะคะ น่าจะนะคะขายดีมากๆเออบางเคยไปทำงานที่ประเทศตุรกีหรือเปล่า
ไม่ครับเมื่อก่อนทำโรงแรมอยู่ครับ
ไม่เคยใช่ไหม อ๋อทำงานโรงแรมแล้วทีนี้ไม่ทราบไปเอาหลักสูตรหรือว่าไปไปไปเอาสูตรมาจากไหนอะคะนี่เพราะว่าดูท่าทางอร่อยมากๆเลยค่ะ มีมีคนแนะนำใช่ไหมมีญาติแนะนำหรือว่าอะไร
ครับ
ตอนนี้บังกำลังใช้ความสามารถในการ <laughs> ไม่ย้ายหอกเดี๋ยวไก่มากินก่อนตรงนั้น
ที่ทานเลยไหมครับ
เออทานเลยว่าน่าจะอร่อย ไหน เพื่อนเพื่อน อร่อยมากๆเลยไหนชูให้เพื่อนๆดูหน่อยซิชูมาทางด้านนี้ให้เห็น
ได้ครับ
ให้เห็นบังชูให้หน่อย เออ แล้วก็ยกหัวแม่ป้องด้วยบอกว่าอร่อยครับ
อร่อยครับ
สุดยอดเลยใช่ไหมขายดีไหมแต่ละวัน
ครับผม ขายได้อยู่ครับ
อ่า
ช่วงนี้มันก็เขกไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมอืมเดี๋ยวปักเอาไว้ตรงไหนสักแห่งหนึ่งเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายก่อนนะให้มันครบนะคะแปดนาทีนะคะเพื่อนๆตะกี้รู้สึกว่ามือมันไปแปะไว้ตรงไหนอะคะ
ได้ครับ
เพื่อนๆนี่คือบรรยากาศนะคะก็นะคะบรรยากาศ ตลาดนัดนะคะก็จะมีนะคะแม่ค้านะคะหลายๆเจ้าเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะคะมีแม่ค้าหลายเจ้านะคะเพื่อนๆเขาก็เอ่อกำลังนะคะออกมาตั้งนะคะ มาตั้งแผงขายของสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีค่ะหนูถ่ายคลิปวิดีโอไปลง
ดีค่ะ
YouTube
ค่ะ
ค่ะหลายๆเจ้า ซื้อตะกี้นะคะก็เราก็สามารถเดินถ่ายนะคะหลายๆเจ้านะคะเพื่อให้เพื่อนๆนะคะได้เห็นนะคะถึงความอร่อยของอาหารขายอะไรอะคะ
เกาเหลาเลือดหมูซุปเปอร์เล้งครับ
อ๋อเกาเหลาลุงหมายใช่ไหม
แกงส้มต้มยำ ครับผม
เล้งใช่ไหมคำว่าเล้งนี่จะมีส่วนผสมพวกเนื้อหมูตับไตไส้พุง
เล้งคือกระดูกหมูครับ
เล้งคือกระดูกหมู
ครับผมกระดูกสันหลังหมู
อ๋อ อ๋อเป็นกระดูกหมูแล้วก็
ครับ
แต่ว่าพี่ก็ใส่เนื้อหมูพวกไส้หมู
ครับผมใส่ได้ทุกอย่าง
เสียงจี้หัวใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้
ใส่ตับ
ตับนะคะ
ไส้กระเพาะ เลือด
ตลาดนัดที่นี่ขายขายเฉพาะวันเสาร์หรือว่าขาย
หมูเด้ง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะสามวันอ๋อเมื่อวานเขาขายแล้วนะคะเพื่อนๆ
ครับผมแล้วก็แกงส้มต้มยำหม้อต่อหม้อด้วย
อ๋อแกง
ด้านนั้นครับ
ด้านโน้นมีแกงส้มอ๋อหลายๆเจ้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายไปหลายๆเจ้าเลยนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเดินเดินไปชมทั่วๆก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเลือกซื้อนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆเอ่อเกาเหลาลุงไม้นี่เล้งเอ่อเขาจะมีตลาดนะคะที่ลานนะคะเชิงทะเลนะคะเราเรียกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ทำอะไรอยู่คะทอดไก่อยู่ โอ้สวยจังเลยนะคะก็พี่น้องมุสลิมนะคะขายไก่ทอดค่ะเพื่อนๆเอ่อหนูมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆในช่อง YouTube ได้รับชมเป็นคนภูเก็ตเหมือนกันแล้วก็ มีช่องวิดีโอ YouTube นะคะสวัสดีกะเลยจ้านะคะสวัสดีพี่สาวน้องสาวแล้วก็
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อาบังนะคะกำลังทอดไก่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
มีบาร์บีคิวด้วยค่ะ
ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมเดี๋ยวเผื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ภูเก็ตจะได้มาเข้ามาซื้อเพราะตลาดที่เขาเรียกว่าลาน
มีบาร์บีคิวไก่หวาน ไก่
โอ้
ทรงเครื่อง
อ๋อใช่ไก่ทรงเครื่องอันนี้มันไก่หวานใช่ไหมนี่
ข้าวหมก อันนี้บาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิวเพื่อนๆน่ากินมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่เขาเรียกว่าไก่กอและ
ไก่ไก่ทอด ใช่
อ่าไก่กอและนี่เรารู้จักเพราะว่าข้างบ้านแกทำไก่กอและแต่หวานมากเลยทำขายเด็ก
อันนี้ อร่อยนะ
ดูท่าทางอร่อยนะเนี่ย
อร่อยค่ะเนี่ยย่างย่างยังไม่ครบ
นะคะเพื่อนๆ อืมย่างยังไม่ครบนะคะเพื่อนๆเพราะว่านี่คือร้านเอ่อที่เขานะคะมาออกงานเพื่อนๆสามารถมองนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสามารถมองนะคะเป็นแถวนะคะยาวไปด้านหลังเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เอ่อพี่เคเคนะคะก็จะนะคะแพนนะคะไปทางด้านนี้บ้างนะคะเพื่อนๆก็จะนะคะมีน้ำอ้อยนะคะขายน้ำอ้อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะเย็นๆเพราะเดี๋ยวพี่เคเคก็จะต้องเดินนะคะ อ่าไปจ่ายนะคะค่าไอ้เรียกว่าอะไรนะ เอ่ Chicken Kabab นะคะเพื่อนๆเจ้านี้ยังไม่มีใครนะคะมาวางนะคะก็ก็จะมีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเพื่อนๆก็จะมี อันนี้อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ไส้กรอกนะคะไส้กรอกอร่อยอร่อยไส้กรอกหมู สวัสดีค่ะแม่ค้ากำลังทอดอะไรอยู่ ตอนนี้ถ่ายคลิปวิดีโอจะไปลง YouTube นะคะเพื่อนๆมีด้านหลังด้วยนะด้านหลัง สวยมากๆเลยค่ะ นะคะแม่ค้ากำลังเอ่อเขาเรียกว่ากำลัง กำลังปิ้งนะคะ ไส้กรอกยังไม่สุกใช่ไหมคะแม่ค้า นะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายก่อนเพราะว่าไปลง YouTube นะคะเพื่อนๆไปค่ะเดี๋ยว เรานะคะจะ พานะคะเดินไปชมเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึง นะคะเพื่อนๆปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะอันนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่อาหารเจนะคะแต่ว่าเป็นปอเปี๊ยะนะคะเพื่อนๆปอเปี๊ยะอร่อยอร่อยนะคะ เอ่อเพื่อนๆจ๋าก็ทุกๆท่านอันนี้เป็นปอเปี๊ยะไส้ผักนะคะเพื่อนๆมีหลายไส้ปอเปี๊ยะไส้ผักปอเปี๊ยะไส้กุ้งนะคะเพื่อนๆหลากหลายเลยนะคะ นะคะก็ แต่ละไส้นะคะก็จะแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆนะคะก็จะมีพี่น้องชาวมุสลิมเก่งมากๆเลยนะคะก็ทำขายนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาเจ้านี้นะคะโอ้โหขายไส้กรอกเยอะแยะเลยค่ะกำลังจัดสวยๆเลยนะคะพี่ นะคะก็มาเพื่อนๆไม้ละห้าบาทเองเหรอคะเนี่ยนะคะเพื่อนๆ
จ้า
ไส้กรอกไม้ละห้าบาทนะคะก็ ส่วนใหญ่นะคะเด็กๆเขาช่างจัดนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามมากมายเลยนะคะ นี่คือนะคะตลาดนัดลานเชิงทะเลนะคะเพื่อนๆมีศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอคะสวัสดีค่ะก้าสวัสดีขายดีไหมเพราะเพิ่งจะเริ่มเปิดตลาดใช่ไหม
มีวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ ยาย
น่าจะขายได้ดีเลยนะเพราะว่า ไม้ไม่แพงนะไม้ละห้าบาทราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆหนูถ่ายคลิปวิดีโอลง
จ้า
YouTube
จ้า
นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อนะคะเดี๋ยวจะเดินนะคะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะว่ามีอะไรรับประทาน
อ่าแล้วตัวเต้า
ตอนนี้เขากำลังผัดอยู่ สวัสดีค่ะแม่ค่ะกำลังผัดโอตาวอยู่นะคะเพื่อนๆท่าทางอร่อยสวัสดีค่ะ แต่ว่ารสจัดเพราะว่าเข้าคอตะกี้น่าจะอร่อย นะคะแม่ค้าเพื่อนๆ ขายเอ่อโอตาวผัดนะคะเป็นอาหารของคนภูเก็ตนะคะ ขายดีไหมคะแม่ค้าห่อเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ห่อละห้าสิบบาทจ้า
อ๋อห่อห้าสิบบาทนะเขาเรียกโอตาวเพื่อนๆจะใส่เอ่อหอยใช่ไหมหอยหวาน
จ้าหอย
เพื่อนๆจะใส่หอยแล้วก็ซอส
ใส่พริกกระเทียม
ต้องขอประทานโทษด้วย มันเข้าคอ ใช้ เขาจะใช้เอ่อเขาเรียกว่า บอนด้วยใช่ไหมคะบอกบอนแล้วก็มัน ไม่ไหวรสจัดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ